มาพี่น้องมาเบิ่งครับ แกง แกงเลียงครับ แกงเปอะแกงมั่วๆไหมครับ น้ำโมโหแล้วน้ำเดือดแล้วครับ ปลาอยู่พี่ แล้วก็มีเห็ดขอนขาวครับทุกคน ปลาตัวหนึ่งก็ใหญ่เติบ เกือบเกือบโลแล้วครับ ผมจะได้เอาปลาใส่เลยป่ะน้ำมัน น้ำมันโมโหแล้วไหม น้ำเดือดแล้วเอาปลาใส่เลย คน เทเลยพวดเลยนี่ ไม่ต้องคนมัน ปล่อยไว้สักพักหนึ่งครับพี่น้อง ปล่อยไว้สักพักหนึ่ง แซ่บแน่งานนี่มีไข่ กำลังไข่ครับ พักหม้อไว้ก่อน อันนี้ก็เฮาสิใส่ ใบผงชูรสครับเห็นไหม ใบผงชูรสแล้วก็มี ผักอีตูผักคุณตูครับ ทุกที่กับชะอมน้ำครับโอ้หลายอย่างเลยใส่ ชะอมน้ำใส่ผักอีตูผักขะแยงใส่เข้าไป มีหยังก็ใส่เข้าไปครับมันก็สิแซ่บเดะ เห็ดขอนขาวพี่น้องซื้อมาสี่สิบบาท ไปตลาดมาว่าหั้นไหมครับ สี่สิบบาท แต่ปลาบ่ได้ซื้อครับ อืม แป๊บนึงครับทุกคน เย็นๆไฟก็เดี๋ยวเร่งไฟ ไฟแก๊สขึ้นอีกจักหน่อย ป๊อบขึ้นอีก เอาสิล้าง ล้างผักไว้ก่อนพี่น้อง ลืมซื้อผักหวานมาใส่ทุกคนโอ้ยคันมีผักหวานนี่แซ่บเลย ผักหวานไข่มดแดงนำโอ้